อันนี้ เรามาเก็บสวนมะปรางของเรานะคะที่ลูกใหญ่มากเลยค่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวเราจะไปดูตรงนู้นแล้วก็โค้งมาตรงนี้ใหม่นะคะแล้วก็จะมีสายให้เล่นอยู่ข้างนอก
อ๋อ
ลูกใหญ่มาก
ได้เยอะไหมตอนเนี้ย
เยอะมาก นี่ลูกนี้ก็ใหญ่นะคะ ลูกนี้ก็ใหญ่ใหญ่เท่ากัน
โอ้โหเดี๋ยวดูสิ อยู่ที่แม่ อยู่ที่แม่
นี่ค่ะ
โอ้โหใหญ่มาก
แล้วเราจะพาไปดูต้นไม้หัวใจกันนะคะอยู่ตรงนี้ค่ะ
ไหนคะ
นี่เลยค่ะ
ไหนดูสิ
พอเด็ดมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ
เออจริงๆด้วยเป็นรูปหัวใจจริงๆด้วย เฮ้ย
นี่นะคะเดี๋ยวเราอะ พอเก็บตรงนี้ไล่เสร็จไปเก็บไร่นู้นพอเก็บไร่นู้นเสร็จมาเก็บไร่นี้
อ่า โอเค
ไปเดินนะคะ ก็จะมีต้นไม้หัวใจเหมือนกันนะ
โอ้ยใส่ชุดอะไรมาน่ะ มานี่เต้ อันนี้เลยใส่ชุดอะไรมาน่ะคุณพี่ คุณพี่มา นี่อากงฝากซองมาให้หนึ่งซอง
เลี้ยงแล้วเลี้ยงอะไรนะ
เฮ้ยเฮ้ย
เลี้ยงไอ้ชาบู
เมื่อวานเขาไปริมน้ำกัน อย่างหนุกเลยเมื่อวานนะ
แล้วก็ อันนี้คือลูกเล็กมากเลย
อย่าไปกินเด็ดมานะ นี่อากงบอกว่าเขามีอะไรนะบานาน่าโบ๊ท
อุ้ย
โบ๊ทเล็บมาอย่างนั้นแล้วนะ เดี๋ยวตัวน้อยเล่นหรือมั้ง
หลุด มันหลุด
มันหลุดมันเป็นอุบัติเหตุ
นี่เขามีบานาน่าโบ๊ทเด้อ ไอ้ตองบอกว่าเล่นก็ไปหลายหนแล้ว
แค่จับแค่นี้ มันก็หลุด
ไหนดูสิ
รอไอ้ตองว่า12 สิงหากินนี่เด้ออย่างก็นี่
แล้วมันก็โตมันขึ้น
เล่นนี่ก็ของโยกอะกินนี่เด้อ
เออ
แล้วก็จะไป
เนี่ยเอาลูกเนี่ยเอาลูกเนี่ยเอาใหญ่ๆเนี่ยอันนี้
โอ้โห
อันนี้ใส่ด้วยลูกใส่ด้วย
ลูก
หอมละ
นี่นะ
อันนี้คือมะปรางพันธุ์อะไรคะนั่นน่ะ มะอะไรนะ รู้ปะ มะยงชิด
มะยงชี
เออเด็ดได้เลยนะนั่นน่ะเด็ดได้เลยไหมแม่
เด็ดเด็ดกันการนะเด็ดเด็ดให้มีเด็ด
เอาให้มันมีก้านให้มันมีใบมาติดมาด้วย
นี่ เด็ด ให้ใบนะคะนี่ชูเลยชูเลย
เอ อ
นี่นะคะก็
นี่ปล่อยมือดิ
เป็นอย่างนี้
นี่ชูเลย
นี่นะคะมันจะเป็นลูกใหญ่ขนาดนี้เลย
โอ้โหใหญ่มากมาก
เดี๋ยวเราจะไปดูฐานที่ใหญ่กว่าอีกนะคะ
มีใหญ่กว่านี้อีกเหรอ
ใช่ค่ะ
นี่ตรงนี้
จะอยู่ในนู่นสุดในเลยนะคะ
นี่ไงในเนี้ยในโฟมเนี่ย
นี
ดูก่อนดึงโฟมออกก่อนว่ามัน
่
สุกหรือยัง
โอ
อ๋อเด็ดได้เลยเด็ดได้เลย
้ นี่นะคะเป็น นี่นะคะ
เอากิ่งมันด้วยนะเอากิ่งมันด้วยนะ
มดอ่ะ
หนูต้องจับสองข้างเอาลูกนั้นมาให้แม่ก่อน อุ๊ย
ไปแกะ
<laughs> เราต้องเอากิ่งมันด้วยสิลูก
เอาก็เหนือ
<laughs> มันต่อไม่ได้แล้วค่ะ <laughs> ไม่เป็นไรเอาเก็บลูกใหม่เลย
ไม่เป็นไร
เขาไม่เคยเห็นไม่เหมือน
ไหน
น่า
ดอก
โอ
จะ
เหลืองเลย้ ไม่น่าใช่ดอก
อันนี้คือดอกทุเรียน
ไม่ใช่หมอนทองหมอนทองมันจะ
โอ้
แหลมๆอันนี้มันคม
มันจะประมาณเท่า
นะคะ
ไม่ใช่เหมือนกัน
5 6
ดอก
5 6กิ่งมันก็7
นี่
6 5
เท่าไหร่เท่าไหร่ นับได้เปล่า
จากต้นล่างมาต้นบน
อ๋อ ดอกเยอะมาก
ต้นถึงสุดนู่นเลย
นี่
มันเดินหนูถ่ายเองหนูถ่ายสองครั้ง
นี่นะคะคือดอกทุเรียนพวงมณี นี่
นี่นะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูตรงนู้นที่ตาดีดวดนะคะไปกัน แม่ค่ะ
ไปแล้วนะน่ะไปทางนู้นแล้ว
ก็ข้ามมาดี
โอเค โอเค
เดี๋ยวแม่จะตกหลุมนี่แน่
อุ้ย <laughs> เดี๋ยวจะล่วงลงไปในหลุม
เมื่อกี้หนูตกไปแล้วอ่ะ
ดูหลุมเลอะ อุ้ยน้ำหก
แม่เมื่อกี้หนูตกหลุมนี่ไปแล้ว
เหรอ
แม่นะคะ
อุ้ยแม่ข้ามไม่ได้นะคะ
มา
ไปโดดข้ามเอง
ไม่ได้แม่โดดข้ามไม่ได้แม่มีน้องอยู่
น้องไหลออกมาเลยนะโดดข้าม
เอาดูแล้วนะลงไงอ่ะ อ๋อ นี่ <laughs> ได้ไหมอ่ะ
หยัง
<laughs> เก่งมาก <laughs> เอาไปนั่งประจำการเลย
นี่เราเก็บมะปรางเรียบร้อยแล้วนะคะ
โอ้ยลูกใหญ่มาก นี่มะปรางหรือมะม่วง
มะปรางค่ะ
มะยงชิด
ค่ะ เดี๋ยวเราไปดู ไร่ที่ต้นไม้มันหุบกันได้เลย
<laughs> วันนี้พอแค่นี้ก่อน
ใช่เดี๋ยววันพรุ่งนี้เจอกันใหม่ ถ้าอยากดู
เจอกันใหม่คลิปหน้า
ยายน้อย
ฝากกดอะไรนะ
ฝากกดไลค์
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งถ้าอยากดู แฟมิลี่เก่งในหน้าค่ะ
<laughs> บ๊ายบาย
กดคอมเมนต์ข้างล่างนะคะบ๊ายบาย